ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ซุหม่องซุบ่อนครับ ที่กำลังมองหาอยากได้งัวไปเลี้ยงครับ มาเบิ่งเอานำสุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ผมสิถ่ายงัวแม่ลูกครับ ลดราคาแล้วครับ เพราะว่าโทรมาอยู่ดอกหลายอยู่ ทางไกลแน่ ทั้งบ่มีเวลาครับ เปิดราคาไว้ถูกๆ พี่น้อง เอาลดราคา 18,500 ครับ พร้อมส่ง ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนี่ครับ ลูกเป็นสาวแล้วครับ เบิ่งโลด ลูก 7-8 เดือนแล้วครับ ลูกสิได้ เบิ่งแล้วก็สิ 90 เซนเมตรแล้วละ เบิ่งแล้วครับ บือลึงดี น้ำไต้น้ำล่างดีครับ ได้เครื่องดำเครื่องโบดเด้อครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เบิ่งแม่ครับ แม่ก็อยากมีอายุเล็กน้อยครับ เขางอๆ ครับ และลูกสามพุ้นละ ลูกสามลูกสี่พุ้นละครับ เบิ่งแล้ว แต่ว่าก็ยังแข็งแรงดีอยู่ครับ กินหญ้าดีอยู่ เผลอๆ คือสิมีลูกก็บ่รู้ครับ เฮาบ่ได้ตรวจท้อง เพราะว่ามันราคามันนั่นแล้ว 18,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ ครับ หรืออยากแยกก็ได้เด้อครับ ก็แยกกับลูกก็สิ 11,000 นะครับ ลูกอะ แม่ 9,500 ครับ มีผู้โทรมาถามแยกอยู่ ผมบ่ทันอยากแยกก็ได้ แยกอะไรมันบ่แล้วครับ เบิ่งแม่ บ่แม่นแม่น้อยครับ 140 บวกไปหา 145 นมดีครับ ให้ลูกดี ส่งลูกดี เต้านมดี เลี้ยงได้ลูกฮอด 10 ตัว 20 ตัวพุ้นล่ะครับ อยู่กับผู้เลี้ยงครับ เลี้ยงดีๆ อยู่นำเฮาได้โดนครับ เบิ่งโลด ลูกงามๆ ครับ เบิ่งแม่ ได้เครื่องดำเครื่องบดทั้งแม่ทั้งลูก กินหญ้าดีครับ นั่นล่ะ รับประกันค่าทกค่าถอนครับ 15 มื้อครับ นั่นล่ะ เครื่องดำปื้อๆ นะครับ โครงสร้างใหญ่ดีครับ เป็นงัวโพนงัวอ่างดี แต่ว่ามันก็ลูกกินนมแหน่ ทั้งบ่มีหญ้าแหน่ ยามนี้ก็ธรรมดาครับผม ครับ มาเบิ่งโคมที่สองครับผม นี่ลูกสาวครับ แดงเข้มครับ ได้เครื่องกลมนะครับเนี่ย เครื่องดำแดงด้วยครับเนี่ย เชือกผูกคอไว้อยู่ครับ ยามขึ้นรถจั่งสำบายครับ 3 เดือน 4 เดือนครับ คือว่าสิใหญ่คือแม่อยู่ดอกครับ นี่งามครับ มีบือมีเรื่องนะครับ น้อยๆ ก็ถือว่าฮู้ดีอยู่ครับ ฮู้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ จับได้บายได้ครับ กินหญ้าดีดีครับ ปล่อยกินหญ้าครับ ครับผม เบิ่งเลยครับ แดงดีครับ แดงเข้มครับ เบิ่งแม่มันครับบัดนี้ครับ แม่ใหญ่ครับ ความสูง 150 บวกลบครับ น่าเลี้ยงน่าเจ็บครับ นี่ก็ได้ลูกตัวที่สอง โครงสร้างได้ลำใหญ่ลำยาวดีครับ บือลึงดี น้ำไต้น้ำล่างดี เล็บดี แข้งขาดีครับ เล็บดีก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายหรอกครับ ปานกลางเฮาอยู่ ธรรมดางัวเฮานี่ล่ะครับ ได้ใหญ่ได้ยาวแล้วครับ เต้านมดี นมซีบ่มีติ่ง ผุ้นเบิ่งครับ ใหญ่ยาวครับ 150 บวกลบครับ เปิดราคาไว้ ลดราคาเด้อพี่น้องนี่ หม่องขายหม่องส่งเลยเด้อครับ 22,000 เลยเด้อครับนี่ ครับ ลูกค้าขาประจำพิเศษครับ บ่แม่นงัวน้อยครับ งัวใหญ่ครับ ถ้าแม่ก็คุ้มแล้วครับนี่ ขุนเลี้ยงให้มันอ้วนนี่ โอ้ย ลูกเข้าท้องนี่เป็นตัวใหม่ครับ ครับ เบิ่งเลยครับ หน้าโหนกโนนดีครับ หูดีเคียงดีครับ นี่มาดมกล้องครับ ครับ จับได้บายได้ทั้งแม่ทั้งลูกครับ 22,000 แล้วครับ เป็นแม่ลูกนั่นแหละครับ ที่นั่นแหละ ส่งให้ฟรีครับ ถ่ายไว้ครับ ยามมีเวลาผมสิถ่ายไว้จั่งซี้ล่ะครับ มันปล่อยคลิปก็สิปล่อยมื้ออื่นเช้าครับ ว่าใครได้อยู่ไปหั้นไปนี่ ว่างๆ อะ คือถ่ายไว้ครับพี่น้อง ครับผม ขอขอบคุณที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มครับ ครับ เบิ่งไปครับ เบิ่งไปครับ ความบันเทิง มักก็ยังโทรหาพี่น้องครับ มักส่งให้เลยครับ ไกลๆ ส่งให้ฟรีครับ สบายสบายครับ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ